สวัสดีค่ะทุกท่าน ProudPanPrediction Channel จะมาทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนากรกฎนะคะ หากท่านใดไม่ทราบลัคนาเกิดทราบเพียงราศีเกิด คือท่านเกิดระหว่าง 15 กรกฎาคม ถึง 15 สิงหาคมก็สามารถดูได้นะคะ การทำนายจะมีผลในช่วงวันที่ 27 ธันวาคม จนถึง 20 มกราคมค่ะ เป็นช่วงดาวย้ายราศีนะคะ คือดาวอังคารยกเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ 27 ธันวาคม ดาวเกตยกเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ 31 ธันวาคม ดาวพุธยกเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ 9 มกราคม ดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีมังกรในวันที่ 15 มกราคม และดาวศุกร์ยกเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ 20 มกราคมค่ะ ก่อนอื่นเลยดิฉันต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ คนลัคนากรกฎนะคะ ถือว่าโชคดีนะคะ ในเดือนที่ผ่านมาคุณประสบความสำเร็จนะ ในหน้าที่การงาน ทางด้านโชคลาภทางด้านการเงิน หรือแม้กระทั่งความรักนะคะ คนลัคนากรกฎนะคะ ที่ผ่านมาก็อาจจะพบเจอปัญหาอุปสรรคเนื่องจากเป็นคนที่จิตใจดีนะคะ เป็นคนใจเย็นนะคะ ชอบช่วยเหลือคนอื่น รักครอบครัว รักบ้าน เป็นคนที่มีความฉลาดนะคะ เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างรวดเร็วนะคะ มีแบบแผนในการใช้ชีวิตนะคะ มีเป้าหมายชัดเจนนะคะ ถ้าฝันอยากจะเป็นอะไรก็สามารถทำให้เป็นจริงได้นะคะ นี่คือข้อดีของคนลัคนากรกฎนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนและต้นเดือนธันวาคมนะคะ คุณมีโอกาสนะคะ ได้เดินทางไกลนะคะ มีโอกาสเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ หรือได้พบเจอคนที่มีความรู้ความสามารถให้คำแนะนำกับตัวคุณเองนะคะ คุณเป็นคนที่มีความฉลาดนะคะ เป็นคนที่มี EQ สูง IQ สูง บางคนก็มีอีโก้สูงด้วยนะคะ หลังวันที่ 27 ธันวาคม ในเรื่องการงาน ถือว่ามีความโชคดีนะ ได้รับข่าวดีนะคะ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือมีโอกาสได้แสดงความสามารถนะ คนลัคนากรกฎเนี่ยเป็นคนที่ไม่โอ้อวดนะคะ หลายๆท่านเลย เป็นคนที่เก็บความรู้สึกหรือเก็บความฉลาดไว้ภายในนะ ถ้ามีโอกาสได้แสดงความสามารถ คุณก็จะใช้ศักยภาพของตัวคุณเองนะคะนำมาแก้ปัญหา หรือมีโอกาสได้แสดงความสามารถให้คนอื่นได้รับรู้นะ แต่อยู่ดีๆที่คุณจะโอ้อวดนี่จะไม่เกิดขึ้นเลยนะคะ เนื่องจากคุณเป็นคนที่ถ่อมตนนะคะ ไม่โอ้อวดนะคะ ว่าตัวเองมีดีนะคะ ดังนั้นมีโอกาสที่ได้แสดงความสามารถก็ขอให้ใช้อย่างเต็มที่นะ มีโอกาสได้เดินทางไกล อาจจะเป็นต่างจังหวัดไกลๆก็ได้ ต่างประเทศก็ได้นะคะ หรือมีโอกาสได้ทำงานร่วมกับชาวต่างชาตินะคะ มีบางท่านได้ลงทุนทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ หรือแม้กระทั่งพบเจอคู่แข่ง แต่คุณจะสามารถเอาชนะได้นะ เนื่องจากความรู้ความสามารถของคุณ หรือคุณได้พบเจอคนที่มีความรู้ นะคะหรือเชี่ยวชาญนะคะหรือมีประสบการณ์เกี่ยวกับการทำงานของคุณเกี่ยวกับธุรกิจของคุณเขามาช่วยให้คำแนะนำหรือแก้ไขปัญหาและจะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ มีโอกาสนะธุรกิจที่คุณทำอยู่นะคะมันประสบความสำเร็จบางท่านก็อาจจะเพิ่งเริ่มต้นทำธุรกิจนะคะก็อาจจะเป็นความสำเร็จในระยะเริ่มต้นแต่เชื่อมั่นนะในปีหน้าคนลัคนากรกฎจะประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะคะในเรื่องการเงินก็ถือว่ามีโชคลาภที่ดีเข้ามานะคะได้รับข่าวดีนะคะบางท่านได้รับของขวัญของฝากของถูกใจหรือแม้กระทั่งการเงินของคุณนะคะได้รับเงินตกเบิกเงินค่านายหน้าเงินโบนัสหรือแม้กระทั่งรายได้ของทุนมีโอกาสนะคะปรับเงินเดือนก็ได้นะคะหรือทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณลงทุนไปมันได้รับผลกำไรหรือมีสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นในช่วงนี้คนลัคนากรกฎเป็นลัคนาหนึ่งที่หมดเงินไปกับครอบครัวกับคนรอบข้างเนื่องจากคุณเป็นคนจิตใจดีในช่วงนี้ก็จะมีสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนะคะหรือแม้กระทั่งโชคลาภจากการเสี่ยงก็มีโอกาสสูงนะ คนลัคนากรกฎนะคะความดีของคุณความกตัญญูความซื่อสัตย์ความสามารถนะคะจะนำพาความสำเร็จมาให้กับคุณอย่างแน่นอนนะคะความรักก็เช่นกันคนโสดโอกาสพบรักจากการทำงานจากการเดินทางมีนะคะแต่เนื่องจากอย่างที่บอกคนลัคนากรกฎเป็นคนที่รักครอบครัวรักคนรอบข้างนะคะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อครอบครัวเพื่อคนที่คุณรักเพื่อคนรอบข้างดังนั้นบางท่านนะคะก็อาจจะไม่ได้มองเรื่องคนรักไม่ได้มองด้านความรักนะคะเอาใจไปจดจ่อกับการงานกับการทำธุรกิจนะคะแต่ถ้าคุณเริ่มมองหาคนรักนะคะหรือต้องการมีความชัดเจนโอกาสที่คุณจะพบรักมีสูงนะหรือมีการเริ่มต้นทำความรู้จักมีกำลังใจให้กันและกันนะคะมีโอกาสสูงนะคะคนลัคนากรกฎที่แต่งงานแล้วมีคนรักอยู่แล้วมีสามีหรือภรรยาอยู่แล้วมีโอกาสเดินทางร่วมกันใช้ชีวิตร่วมกันนะคะหรือแม้กระทั่งสร้างอนาคตนะคะวางแผนถึงอนาคตร่วมกันนี่มีสูงเราจะเห็นได้ว่าการงานการเงินแล้วก็ความรักของคนลัคนากรกฎถือว่าเป็นความสำเร็จนะหรือความสมหวังหรือมีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในช่วงนี้แต่ไม่ได้หมายความว่าเกิดจากการทำนายแต่เกิดจากคนลัคนากรกฎนะคะ ทำสิ่งที่ดีคิดดีนะคะแล้วก็ตั้งใจนะคะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนอื่นทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อตนเองนะคะดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นความสำเร็จเป็นความเจริญก้าวหน้าเป็นความมั่นคงมันก็จะเกิดขึ้นกับคนลัคนากรกฎนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะขออวยพรและขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงคุ้มครองคุณและครอบครัวจงดลบันดาลให้คุณและครอบครัวมีความสุขปราศจากความทุกข์มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานธุรกิจมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บร่ำรวยเงินทองมีโชคมีลาภมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นมีสติปัญญาในการแก้ปัญหา เดินทางปลอดภัย แคล้วคลาดจากพยานอันตรายทั้งปวง มีเสน่ห์เป็นที่รักของทุกคน มีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์สนับสนุนเมตตา มีความอดทน มีความพยายาม มีความมุ่งมั่น มีพลังของความเป็นนักสู้ พบเจอสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ คนดีๆ เข้ามาในชีวิต สมหวังสมปรารถนา และประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คุณตั้งใจนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ